สวัสดีครับผมแม่พี่หมองต้องไปสู่หูทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าเช้าครับอยู่ที่ อำเภอโกสุมพิสัยครับจังหวัด มหาสารคามครับผมนะครับทีมงานมาหอดจอดถึงตั้งแต่ตีสี่ตีห้าครับนอนพักผ่อนแล้ว ตื่นเช้ามากอะกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาครับเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมลงเวทีครับกำลังลงเวทีกันนะครับเด้อตอนนี้ครับ ทีมงานกำลังลงเวทีครับนะนะตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกหน่อยครับผมนะครับทีมงานเรา กำลังลงเวที นะครับ เป็นสี่ข้างร้อยเอ็ดข้างมหาสารคามนะครับเด้อมาแรงครับพบปะกันครับ สองทุ่มตรงเป็นต้นไปสำหรับทีมงานแสงทองฟินแลนด์อ่านะครับ วันนี้เราทำการอยู่ที่ บ้านยังไงเหรอโอ้ยโหบ้านบ้านอ่าโหแต่ว่าโกสุมพิสัยนะครับเนี่ยครับร้านคอนเสิร์ตบักใหญ่ครับร้านปูน ร้านตลาดนัดพุ่นอบตเขื่อนมาครับเนี่ย เอออบตเขื่อน ครับ นะครับ ร้านปูน สถานที่กว้างขวางครับห้องน้ำห้องในสะดวกสบายครับ ร้านค้าร้านขาย ตรงครับตรงขามแบบมีฮอตเซเว่นครับผมนะครับ อาหารการกินเพียบครับ ว่าจะมีเงินซื้อ อ่าตอนนี้ก็ ใช้เวลาขึ้นมาเนาะก็ทำการแสดงนะครับทำการลงเวที อ่านะครับ อากาศมาฮอดนี่ก็สีเย็นๆมาจักหน่อยครับ อากาศ เริ่มสิหนาวแล้วนะครับเด้อ เริ่มสิหนาวแล้ว เริ่มสิเย็นค่ะอ่าอากาศต้องสิดีนะครับแดดมาปานใดกับ บ่ฮ้อนนะครับว่าก็สีอุ่นนะจักหน่อยอืมนะครับทีมงานแล้วก็ มีครบทีมเหมือนเดิมสิบสี่คนครับลางหนึ่งคนปกติมีสิบห้าคนหนึ่งไป ธุระแล้วครับเนาะแล้วก็กลับมาพุ่นน่ะงานหนาพุ่นน่ะว่าซั่น อ้าว โอ้
ใจเย็นใจเย็นมียังค่อยออกค่อยจา
ครับอาจารย์ขาว อาจารย์ขาวเรามาตลอดช่วงนี้เพราะว่าเราหาเงินใกล้สิปีใหม่แล้ว หาเงินเก็บเงินเก็บทองว่าซั่น อาจารย์ยาวอาจารย์ยาวนี่มาจาก ทีมงานเสียงวิหกนี่บ่กลับไปเลยครับมาอยู่นี่เลยว่าซั่น มาขออยู่นี่แล้วว่าซั่นมีงานมีการหลายว่าซั่น แสงทองฟินแลนด์มีงานพอได้ไปอยู่ว่าซั่น ถึงสิบ่หลายก็โอเคอยู่ครับ สองสามมื้อหยุดจะมีงานก็บ่เป็นหยังครับ ตอนนี้เฮาสิทับงานอยู่สองมื้อแล้วครับเริ่มวันนี้อยู่นี่แล้วก็วันที่สิบ ที่นครพนมเนาะครับเนาะอ่าหลังจากนั้นก็สิบเอ็ด สิบสองนี่พักแรมนะครับเด้อบ่ได้กลับบ้านดอกพักแรม เดินทางมาหาไปมาหา กลับมาหาสารคามเหมือนเก่าครับอ่าแล้วก็สิมานอนพักอยู่แถวใดล่ะจังว่ากันเนาะสอง สิบเอ็ดสิบสองมามีงานครับผมนอนพักแรมวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสามแล้วพุ่นเด้อ สารคามแล้วครับอุบลราชธานีสิบสี่สิบห้าพุ่นนะครับเพราะว่าสิบหกมันอยู่ใกล้บ้านเขาเองครับอยู่ที่อำเภอดอนมดแดงเนาะจังหวัดอุบลราชธานีครับผมนะครับ อ่าถ้ามีงานฝ่าวเฮ็ดฝ่าวเอาครับจังน้อยว่างานยกเลิก เริ่มยกเลิกไปละสองงานนะครับวันที่มาวันที่แปดกับวันที่ยี่สิบสองก็ยกเลิกแล้วครับเพื่ออยู่โคราชครับผม สำหรับอ่าบ่เป็นหยังครับ ธรรมดาครับหมองได้จับอะไรก็ต้องยกเลิกเป็นธรรมดาครับช่วงเพราะว่าช่วงนี้ บ่มีงานเจ้าภาพเนาะครับเนาะสมัครสิมีงานจะปิดวิกกับอางานหยังก็ไปเบิดคือเก่าแหละครับ ว่าแต่มีงานให้ไปอ้าว เจ้าเจ้าถึงบ้านเฮาเจ้าเจ้าฝ่าวเฮ็ดฝ่าวแล้วฝ่าวนอนฝ่าวพักผ่อน เที่ยงมานี่ฮ้อนแดดเด้สิได้เข้าห่ม เออ งานแรกแหกมาก็ต้องฝ่าวเฮ็ดมันแล้วแล้วจักหน่อยพอได้พักผ่อน เมื่อวานพากลับบ้านไปพักผ่อนครับอยู่ที่บ้านครับนอนเอาเสื้อเอากาดเอาแอมไปซ่อมนะครับอ่าก็ได้มาพอดีครับ เป็นหยังถึงเข้าบ้านครับเพราะว่าอยู่บนทริกมันไกลบ้านแป๊บเดียวมากอะฮอดนะครับก็นอนพักผ่อนยามมื้อแลงก็เดินทางมานี่ครับ อ่า ทีมงานจ้างนะครับ
ยายตายเมื่อไหร่
นี่ครับวิถีชีวิตครับช่วงนี้ งานต่อไปก็สิบห้าสิบหกพุ่นนะครับแล้วก็จะมีคนมาอีกอยู่ครับช่วงนี้เขาไปทำธุระกันอ่ามันแล้วธุระปั๊บฟังกันแล้วก็จะสิมาเนาะ โอ้สนามหนองลงเวทีนี่ ดีครับครับเป็นเป็นพื้นปูนนะครับเนาะ สถานที่กว้างขวางครับโอ้สิอ้อมสังกะสีเอาหลายปานใดกันไหนครับอ่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะศรีสมาในอำเภอเอ่อตำบลเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยนี่ครับ บ่เคยได้มาหม้องนี้จักเทื่อครับนี่ครับครั้งแรกเนาะครับเนาะ โอ้หม้องนี้เป็นสงสัยเป็นร้านตลาดนัดละมั้งนี่ครับ มีห้องน้ำห้องในมีไฟฟ้าใช้โอ้ดีครับ อ่า หลังเวทีเฮาก็เป็นผลร้านค้าร้านขายเต็มครับพุ่นน่ะทั้งข้างติดถนนก็เป็นเซเว่นอาหารการกินเพียบพุ่นน่ะ ติดถนน ร้านร้านค้าร้านขายเต็มครับ อ่า หากินง่ายครับบ่ต้องห่วงครับ สำหรับใครสิมาเบิ่งหมอลำหมอแลงเซเว่นตรงข้ามเลย อ้าว จวดเด้ เจ้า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  อ้าวสวนไม่ใช่ล่ะปะต้อไม่ใช่ล่ะนี่ อ้าว หำไม่ใช่ล่ะ หำไม่ใช่นี่ หันมา หำไม่ใช่ล่ะ มันหลุดแล้ววะ ตัวนี้อยู่นอกหอกตัวนี้อยู่กลางแม่นบ่ ตัวนี้ตัวนี้อยู่กลาง ตัวตัวนี้อยู่ขอกตัวนี้อยู่กลางอ่าตัวนี้อยู่กลางมันอยู่ ว่าตัวนี้อยู่กลาง อยู่กลางสองอันนี่ไหม หมายความว่าตัวนี้มันอยู่กลางนะเอาใส่กลาง มันไม่ปิดหรอกมันไม่มีตัวล็อกกันนะ
ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่ดีค่อยไม่ใช่ มันหลุดบ่มันน่ะ เก็บมาบ่เนาะค่อย ตายแล้วเชื่อมไปเข้าไม่เลยค่อยหลุดอีกเหรอ
เอาค่อยหาย
ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไปแล้วก็เที่ยว
แล้วเขาจะต่อเขาจะต่อเด็กเขาอีกอยู่ครับ อ่านะครับ นะครับตรงไหนชำรุดก็เดี๋ยวอาจารย์ลีสิมาเชื่อมครับเพราะเขามีตู้เชื่อมครับอ่าตู้เชื่อมเราก็มี นะครับเด็กก็ดักเด็กหักเด็กขอบหักยังหักเท่ากับสิต่อเติมครับเพราะมัน อ่าแข็งแรงมาตรฐานอยู่ตลอดเวลาครับอ่าเพราะแต่มีไฟฟ้าหมองไหนมีไฟฟ้าเขาก็พอได้เฮ็ดครับ มันมันรุดเสียแล้วบ่นี่ ไม่อยู่แล้ว จากการสุขุทุกคนนะฝ่าเฮ็ดฝ่าเด้อฝ่านอนพักผ่อนครับ วันแรกก็ว่าเก็บที่ไปอีกคนไกลก็ไกลเติบแล้วครับนครพนมครับผม อ่าขันบ่ยกเลิกก็คงสิเป็นนครพนมเนาะครับเนาะ ขันยกเลิกนี่สิได้กลับบ้านนะครับงานเดียวนี่ มางานเดียวที่มหาสารคามก็กลับบ้านถ้ามันยกเลิกเบิ่นคือสิบ่ยกเลิกหรอก มาพอใจจอย พอใจแล้ว อ่ะ ยังเร็วเร็วพอใจเริ่มสิเมื่อยยังซะ เห็นหมวกบ่ขาว ขาวเห็นหมวกวะ
ว่าไง
หมวกเห็นหมวกวะ เออ เห็นหมวกวะเห็นหมวกวะ ย่าหมวกวะเนี่ยอยู่ใส่ เห็นหมวกวะ นะครับอาจารย์ดนตรีกำลังสิ เอ่อ เชื่อมเหล็กครับผม เหล็กที่มันหักเนาะครับเนาะอ้าวขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ